นะคะ ไปเติมหลังคาให้บ้านจามนะคะ <laughs> น่ารัก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ <laughs> ฝากเติมหลังคาให้แล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ จาม ชาแนล พี่ต้นชาแนลไปไหนแล้ว <laughs> มาด้วยกันไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เก่งมากเลย ทำวิดีโอได้ตั้งหลายแล้ว กำลังขับรถส่งนักเรียนอยู่ค่ะพี่ ไม่ค่อยได้พิมพ์เลย อัดเสียงเอา <laughs> ขอบคุณจ้า ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า เดินทางปลอดภัยจ้า น่าจะไปแว้นอยู่ค่ะพี่ <laughs> ขอบคุณจ้า บ้านจาม จามชาแนล ช่วยกันทำก็ดีเนาะ <laughs> น่ารักดี ขอบคุณค่ะ ไปเยี่ยมมาแล้ว ไปเยี่ยมไปชมมาแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็ได้ครบชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะทุกคน อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก่อน <laughs> ทำกับข้าวก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะได้อะไรกินยังไม่ได้ดูเลยเมื่อคืนกินข้าวมันไก่ กินข้าวมันไก่อาหารตลาดนะคะ <laughs> พี่ต้นไปแว้นอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนจนจบไลฟ์นะคะ <laughs> FC เพียงใจเล็กชาแนลสวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ ยายเล็ก <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ จากบ้านจาม ขอบคุณจ้าน้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จามชาแนลโอ้ bye bye ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณหัวใจโอบกอดจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่ ขอบคุณจ้า เพียงใจสวัสดีค่ะ จากบ้านจามนะคะ ทักทายค่ะคุณจาม <laughs> จากใจเล็กนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ โอเค โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> Love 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 ทุกคนค่ะ